ชิบหายแล้ว ไอเชียจะเรียวสิวแล้ว เอากูไอ้สัตว์มา มาดิ เป็นไข้แล้วยังไง ล้ำล้ำล้ำ ล้ำ สปินดิ นี่ไง ตอบไหมนายคอสตอบเปล่า ตอบเปล่า เชี่ยละ ไอ้เชี่ยมึงมายังไงเนี่ยไอสัตว์เอ้ยมาจากไหนเนี่ยไอสัตว์โดนชัตดาวน์อะไรก็เล่นแล้วโชว์ซะหน่อยละกันนะ โชว์ตึงๆโชว์ตึงๆกูโดนล่อกันเลยวะเนี่ย <laughs> ลากกบออกก่อน ต้องพุ่งมาแน่นอน ต้องพุ่งมาเล่นแน่นอนพุ่งมาตึ๊ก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  ฟรีแบบนี่ไงเฮ้ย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 แปลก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  ยับเลยไม่ไหววะ ไม่ได้นะไม่ได้อย่าอย่าเล่นอย่าเล่น เราเมียนติอ่ะ ว่าไงคะลูกสาว ว่าไงคะลูกสาว ไปละ มันไปเอานกกันละ ต้องตีมังกรแทน มูลาดไปแล้ว ชิบหายแล้ว ไอเชียจะเรียวสิวแล้ว โทษทีลูกเขาไม่ได้ว่าหนูนะลูกสาวจะไม่เอาสี่อยู่แล้วไอเชี่ยมึงโดนกู มึงทำให้กูแค้นไอ้เชี่ยมึงโดนกูแน่กูจะล่อมึงไอ้ห่ามันเกิดแล้วเวลห้าด้วยนรก แม่งเอ้ย ไม่สี่สักที เอากูไอ้สัตว์มา มาดิ เป็นไข้แล้วยังไง ล้ำล้ำล้ำ ล้ำ สปินดิ นี่ไง ไม่แดดกูแดดเอง <laughs> ให้มันรู้ไอ้เช็ดเป็ดแบะแบะ ลาดดักแม่งเลยลาดแม่งทุกอย่าง ต้องตั้งใจเล่นแล้วสินะ คนอย่างฉันน่ะไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก <laughs> ดาบเกมนี้ฉันชนะตั้งแต่ต้นเกมแล้ว ฟรีเหรอ สปินฟรีเหรอมันผิดนะ ผิดนะ โอเค อืม หนีตาเหลือกนะ ออกล็อกชิวก่อนเลยก็ได้เนี่ย เอาเวลเพลงก่อน เฮ้ยเชี่ยจะตายป้อม โอ้โห โอ้โหทำอะไรวะเนี่ย damage ป้อมแม่งหกพันสามไอ้สัสโอ้ยประมาทแล้วอ่ะ เอ็งไม่ประมาทอะดิ ตายครับผมบอกเลยว่าชิบหายครับผมเกมนี้แพ้ละบอกเลยว่าแพ้ละ เพื่อนสู้ไม่ไหวอ่ะ รวมทีมผมไปเคลียร์คลิปอะไรวะ ไอ้ชิ้นนี่มันอะไรของมึงเนี่ย สนใจมันแม่ง นรก ห้าตัวเลยนะ ห้าตัวนะดูดิเพื่อน ไอ้เชี่ยโดนปิดอย่างนี้ใครจะไหววะไอ้สัส ใครจะไหวกับมึงเนี่ย ใครจะไหวกับมึงเนี่ยโอ้โหแม่ง ตัวสู้ได้กูสู้ได้นะเว้ยแต่แม่งทีแม่งไม่ไหวเมดมึงเคลียร์คลิปดิสัส เคลียร์เด้ตัวเดียวเองคุยเออมึงอะไรเนี่ยมึงเดินไปเลย ป่าแม่งก็สู้เขาต้นเกมไม่ได้มันจะเป็นเหลือเชี่ยอะไรเดี๋ยวมันไม่เหลือเฮียแล้ว แม่งกูป่วยป่วยกูตื่นเลย ตื่นเลยแน่โอ้โหหนึ่งสี่หนึ่งสามโอ้โห จะพ่ายแพ้จริงเหรอเนี่ยไม่อยากแพ้เลย แพ้ไม่ได้ฉันแพ้ไม่ได้จริง หนึ่งสี่แล้วอะเงินสี่พันเจ็ดห่างสามพันสภาพ แล้วแม่งโดนปิดโดนปิดรัวๆเลยสภาพแม่ง โดมิโนชัดๆ <coughs> หาเงินกันด้วย ทรงนี้ได้นานแค่ไหนกันเชียววะ ต้องหาจุดเปลี่ยนแล้วสินะเคลียร์คลิปก่อน นะขอด้านล่าง ต้องมีคนด้านล่างนะไม่งั้นแหกอีกบอกเลยว่าแหกอีก ไม่มีคนด้านล่างแหกอีก ให้กูแยกแดงคนเดียวไม่ได้นะเว้ยป่ามันก็ไปจุ่มตรงนั้นน่ะโอ้โหสภาพ ไปลาดดีกว่าแม่ง กูมาแล้วเว้ย ตายซะมึงจะแดดไหม นั่นแหละแค่นั้นแหละแดดไปให้มันตายตายไป ไม่มีทางเลือกแล้วสินะ <laughs> นายก็ไม่มีทางเลือกแล้วสินะ นายไม่มี ultimate skill แล้วหกวิเจอกัน กลับที่เดิม อีห่านี่มึงจะอะไรกับกูนักหนาฮะ อะไรมึงอะไร ไล่คนเดียวแม่งไม่ไหวหรอกจริง กูเนี่ยไม่ไหวกับมึงหรอก ตายซะมึงอ่ะ นี่ไงโดน ตายทีเถอะให้ตายเถอะโรบิน ต้องออกอันนี้แล้วล่ะจะได้ตีเดินช้าๆแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปไหนรับ damage ดิมาแทงดิสัตว์ มาแทงดิ โอ้ยกูยืนคนเดียวอ่ะเพื่อน มึงมาแทงดิเป็นแทงเดินไปไหนควายมา เพื่อนโดนแล้วสามวิ อืมตายครับผมออกก่อนเชี่ยเดี๋ยวตาย เออ สวยเอาสู่เพื่อนรัก ไอ้เชี่ยเพื่อนแม่ง ไอ้เชี่ยเพื่อนแม่งทำอะไรวะโหยคิดกูเล่นคนเดียวเลย โอ้โหหนักจริงทีม ทีมยังหนักอ่ะไอ้สัสเอ้ยเล่นอย่างนี้มันก็แพ้เขาดีแล้วกูเป็นคนเดียวที่ฆ่าเขาได้ไม่มีใครดันมาเลยเชี่ยมึงดูเลนด้วยมึงไปไหนเนี่ยโอ้โหอะไรวะ กูงงแพ้ยังไงแพ้ได้ไงวะทีมอู้ อะไรเอนโซเออแม่งแค่นั้นแหละ เอาทำทำไมอย่างนั้นทำทำไม ไอ้ห่านาคอสมึงเอาไงกูมึงจะมาหลอยป้อมกู เอาปะล่ะ เอาไหม เอาไหมมาดิ เออจะเข้าก็เข้าจะออกก็ออกเอ้ยเพื่อนกันดี เอาดากูแน่เลยแม่ง ไปดาก่อน ไม่มีเว้ย ป่าแยกดันบ้างดีกูแยกคนเดียวเลย ที่อยู่คนเดียวอีกนรก เอ้ย โลมันตายแล้วแม่งเดินเข้ามาเลยดิกูอยู่คนเดียวตลอดเลย เล่นอยู่คนเดียว damage แม่งไม่มีจากเพื่อนเลยคุย carry มึงทำอะไร โอ้โหสภาพ มึงไม่มีจิตวิทยาเลยคุยตาแพ้อย่างงี้แพ้โอ้โห ไอ้ชิป่ากูนี่ก็แม่งโคตรกากตัวมันมีประโยชน์เชี่ยอะไรบ้างวะกูอยากจะรู้จริงเลยแม่ง โอ้โห นรก จะฟรีมึงไงจะฟรีมึงไงโอ้โหกูรับ damage ได้มึงขนาดนี้ชิกาลีมิ่ง <laughs> ขัดใจวัยรุ่นเว้ย จะแพ้อยู่แล้ว แม่งร้อนเลยร้อนเลยครับเงี้ยออกโอเดนอวิวแม่งเลย damage แรงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอดินวิวโอ้โหไม่ไหวทรงนี้แม่งทรงไม่ไหวเชี่ย มึงล็อกใครสักคนอย่างวะโลมอ่ะมึงล็อกใครสักคนอย่างเคว ไอ้เชี่ยมันแยกดันแล้ว ไม่เห็นภาพเลยนรก เอา dark แล้วเนี่ยไปเร็วดิ เราโดนอีกแล้วเพื่อนโดนอีกแล้วเพื่อนโดนอีกแล้วมึงก็ล็อกสิมึงก็ล็อกเขาบ้างสิ มันดูดเดี๋ยวมึงมีล้างไหมเนี่ยโอ้โหไอ้เชี่ย มึงอย่าให้มันกูรับ damage คนเดียวดิคุยเนี่ยกูรับ damage มึงทำ damage เด้ ทำ damage เอ้ยทำ damage บ้างดิคุย เชี่ยยืนอยู่คนเดียวเนี่ย สภาพทีมแรงคอนจริงวะวะ เอา dark ได้ไหมเนี่ย มันต้องไปแยกดันอีก wave ว่ะ เฮ้ยบาเลยจะตายละโอเคไว้เลยตายสวย โอเคกูไม่ตายด้วย จับเดจับเลยจับเลยจับเลยเออจับเลยเอาไม่ให้ตายนั่นแหละ โอเค dark เลย dark เลยเปิด dark นาคอสมันต้องแยกดันแน่นอนเลยกูดูทรงละต้องเอา dark ไรเชี่ย มันต้องดันล่างมาแน่นอนรีบตี มีอะไรงั้นมาให้หมดเฮ้ยเอนโซมึงไปไหนเนี่ยมึงมาดิเฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึง ทำอะไรเนี่ย เอาได้นะได้คือจบโอ้โห งามบอกเลยว่างามนะครับแบบนี้ ไปด้านล่างต่อไปด้านล่างต่อ ไปด้านล่างต่อกูว่าละ ต้องปล่อยกลาง เออได้สวนอย่างนี้ได้สวนเอ้า จะเพิ่งตายดิเออมีเกิดสวย โอดินวิวด้วยงามไหมมึง มาเวลานี้ เวลานี้ผมจะสวนล็อกชิลมัน ไป เออ เออไปไป เออแหละ dark อยู่ไหนโอ้โหมาช้าเกิน Dark Slayer Dark Slayer โอดินวิววัน ล็อกชิล เออไงโอ้ชนะ ชนะได้ไงวะ งง ชนะเฉย